จบข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อกันด้วยละครฮักหลาย My Lady เป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ทัทโตปุญญังปวัฏติ บุญย่อมเจริญแก่ผู้ให้
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูกันที่บริเวณลานด้านหน้าอาคารรัฐสภา ในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐครับมีการจัดกิจกรรมวางป้ายข้อความ เพื่อรณรงค์สนับสนุนกลุ่มคนข้ามเพศ หลังจากศาลให้รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้น บังคับใช้กฎหมาย ห้ามคนข้ามเพศเข้ารับราชการทหารครับส่งผลให้มีการปลดประจำการทหารข้ามเพศหลายพันนาย ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ